ถึงทุกวันนี้ออกมาพูดเต็มปากเต็มคำว่า โอ้ย ยายแกก็สอนมาดีอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกแม่ทุกคำเลยนะลูก เรียกแม่ทุกคำเลยนะลูก ทำไมล่ะ มาเรียกยายสมควรว่าแม่ได้ยังไง ไม่ต้องเสือก กองไว้ตรงนั้นแหละ คำว่าแม่น่ะ กองไว้ตรงนั้น ยายสมควรแกได้ยินว่าผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าอยู่แล้วแย่ อยู่แล้วมีแต่ความทุกข์ ครอบครัวนรก ครอบครัววิบัติ ฉันไม่อยากจะอยู่ ครอบครัวเหี้ยๆ ครอบครัวหลาโพธิ์เนี่ย ใครเป็นคนพูด หมาตัวไหนมันเป็นคนพูด
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
ไม่กระดากปากสักนิดเลยเหรอ ที่วันนี้ออกมาเรียกยายสมควรว่าแม่ เต็มปากเต็มคำอะเนาะ ไม่รู้สึกละอายแก่ใจเลยเหรอ ถามหน่อยสิว่าคุณไม่รู้สึกละอายแก่ใจเลยเหรอว่า ถึงวันเนี้ยคุณมาเรียกตาเรียกยาย ยายสอนมาดี แม่สอนมาดี ถึงวันเนี้ยคุณมาเรียกเต็มปากเต็มคำได้เนาะ ไหนเคยบอกว่าอยู่แล้วไม่มีความสุข อยู่กับครอบครัวนี้แล้วไม่มีความสุข ครอบครัวนรก คำพูดเหล่านั้นพูดเพื่ออะไร คิดว่าคนอื่นเขาลืมง่ายเหรอ หมาตัวไหน หมาตัวไหนที่บอกว่าครอบครัวนรกอะ บอกมาสิ ไอ้หมาตัวไหนที่บอกว่าอยู่แล้วไม่มีความสุข อยู่แล้วอึดอัด อยู่แล้วมีแต่คนรังแก ตายายมีแต่ขอเงิน ถึงทุกวันนี้เขาก็อยู่ได้ไม่ใช่เหรอ เขาอยู่ได้โดยที่ไม่มีเธอ เขาไม่ได้เดือดร้อนเลย เขามีความสุขดีนะ ตาและยายนี่มีความสุขดีมาก มีความสุข อยู่กับไอ้นอนนาก็มีความสุขดีนะ ใช้ชีวิตไป กินข้าวด้วยกัน ไปนาแกก็มานากับตากับยาย แกไม่จำเป็นต้องไปเรียกร้อง ในสิ่งที่เธอคิดว่าเอ้ย คนอยู่ในครอบครัว ไปอ้อนวอนขอเงินเธอ นั้นมันหมายความว่ายังไง สิ่งที่เธอพูดมาเนี่ยสิ่งที่เธอเล่ามาว่าคนอยู่ในครอบครัวมีแต่จะไป ขอเงิน ขูดเงินเธอเนี่ยแสดงว่าเธอโกหกไม่ใช่เหรอ ในสิ่งที่เธอพูดมาแสดงว่าเธอโกหกใช่ไหม ถึงทุกวันนี้ออกมาพูดเต็มปากเต็มคำว่าโอ้ย ยายแกก็สอนมาดีอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกแม่ทุกคำเลยนะลูก เรียกแม่ทุกคำเลยนะลูก ทำไมล่ะ มาเรียกยายสมควรว่าแม่ได้ยังไง ไม่ต้องเสือก กองไว้ตรงนั้นแหละ คำว่าแม่น่ะกองไว้ตรงนั้น ยายสมควรแกได้ยิน ว่าผู้หญิงคนหนึ่ง บอกว่าอยู่แล้วแย่ อยู่แล้วมีแต่ความทุกข์ ครอบครัวนรกครอบครัววิบัติ ฉันไม่อยากจะอยู่ ครอบครัวเหี้ยๆครอบครัวหลาโพเนี่ย ใครเป็นคนพูดหมาตัวไหนมันเป็นคนพูด วันนี้โอ้ย มาเอ่ยปากเอ่ยคำ คำสองคำก็แม่กับคำก็แม่ มาเรียกทำไม เกลียดนักเกลียดหนาไม่ใช่เหรอตายายคู่หนึ่งเนี่ยนะเกลียดนักเกลียดหนาใช่ไหมครอบครัววงตระกูลเนี่ย ถ้าเธอไม่เกลียดเธอจะไปเปลี่ยนชื่อใหม่ นามสกุลใหม่เพื่ออะไร นี่ยังไม่ถึงปีเลยนะหรือถึงปีแล้ววะ อ๋อ แป๊บเดียวเหรอ แป๊บเดียวจากหน้ามือเป็นหลังตีนละเลิกโกรธละ คิดว่าเขาลืมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่แหละครับทุกท่าน มันเป็นแบบนี้ มานานแสนนานแล้วสำหรับผู้หญิงคนนี้ คนอื่นมีแต่โกรธเกลียดและก็เจ็บใจไม่อยากจะโต้ตอบ เพราะเธอเป็นแบบนี้ เธอไม่เคยคิดเห็นถึงความรู้สึก ของคนที่เป็นพ่อ ของคนที่เป็นแม่ คุณไม่เคยรู้สึก คุณไปให้คนอื่นมาด่าอีแก่อีสมควรอีชาติหมาอีชาติชั่วตระกูลเหี้ยตระกูลสัตว์สันดานส้นตีน คุณไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ฝรั่งเศส แล้วคุณไปบอกว่าเขาเป็นแม่นอกไส้ เป็นแม่ที่เขารักมากคุณเข้าไปกอดกอด นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ถึงทุกวันนี้น่ะ ออกมาพูดแม่ขาแม่ขา ผมจะบอกให้นะ แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนคนอาจจะจำไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณทำไว้น่ะ บอกได้แล้ว บอกไว้เลย กองไว้ตรงนั้นแหละ คนที่ตัดญาติขาดมิตรเนี่ย แล้วก็ไปสรรเสริญเยินยอคนที่ด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าลูกทรพี ลูกทรพี ฟัง
มึงพูดออกมาสิกูอยากฟังว่ามึงโกหก ว่ากูเป็นคนเซ้าซี้อยากจะมีซีนอยากจะคุยกับอีแก่สมควร มึงพูดออกมา ใครอยากจะคุยกับใคร ลูกชายมึงบอกว่ากูนี่เซ้าซี้เงินทองไม่จ่ายแต่อยากจะมีซีน อยากจะ control อยากจะอวดว่าสนิทสนมกับครอบครัวนี้อยากจะคุยกับอีสมควร วันนี้มึงบอกว่าเรื่องนี้เราข้ามไปมึงจะข้ามทำไมอีดอก พูดออกมาค่ะ ว่ากูหรือที่เป็นคนพยายามโทรไปเซ้าซี้อยากจะคุยกับอีแก่นั่น อีแก่อีตอแหลนั่นน่ะ พูดออกมา มึงพูดออกมา
จำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่า คนที่ให้คนอื่นมาด่า มาด่ายาย แล้วก็ปรบมือ โอ๊ย แม่เก่งจังเลย แม่เก่งจังเลยด่าแม่หนู แม่เก่งจังเลยที่ด่าแม่หนู โอ๊ย กอดกอด หนูรักแม่ที่สุดเลย แม่ยา หนูรักแม่มากเลยนะคะ ถึงทุกวันนี้เป็นยังไง ถึงทุกวันนี้เป็นยังไง ลูกเหรอ ลูกที่ดูถูกเหยียดหยาม แม่ตัวเองนี่นะ ถึงทุกวันนี้ยังกล้าเรียกผู้หญิงคนหนึ่ง กล้าเรียกผู้หญิงคนหนึ่งที่ยายแก่ๆคนหนึ่งเป็นแม่เหรอ สังคมเขาตาสว่าง สังคมก็เห็นพฤติกรรมนิสัยกระมม <laughs> สันดานของผู้หญิงอย่างเธอ นี่เห็นไหม ไปให้สุดสิ ไปให้สุด ถึงทุกวันนี้เป็นยังไง อยากจะเป็นแม่พระเหรอ อยากจะเป็นแม่พระ คนเขาไม่เชื่อแล้ว <laughs> คนเขาไม่เชื่อคนโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลอย่างเธอ เธอนั่นน่ะการโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลเนี่ยระดับเกรดพรีเมียม คนเขาเชื่อแล้ว คนเขาเชื่อแล้วว่าตุ๊กตาของใครคนใดคนหนึ่งตุยน่ะเพราะอะไร เพราะเธอเป็นคนอย่างนี้ วันหนึ่งเธอหักลำ เธอหักลำทันที เธอหักลำทันที ถึงวันนี้เป็นยังไงล่ะ แม่ฉันก็สอนมาดีอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าแม้แต่จะเอ่ยปาก เข้าใจหรือยัง ไปให้สุดสิ ไปให้สุดกับแม่นอกไส้ที่ดูถูกเหยียดหยามครอบครัววงศ์ตระกูลของกู